มาปู
มาลูกมา
ตาตั้ง ได้แล้วครับปูได้แล้ว
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ได้ไป
จ้า
ได้ครับ
ได้แล้วบ่
มาเที่ยวนาดิขั้นเดียวอยู่ว่าพ่อได้ปู่
ว้ายกระจอกขั้นลูก
เนาะ
แล้วมาหามากระจอกป่านนั้นเอามาสองขั้น แค่มาลูกกันตัว
เออ
บ้านพ่อบ่ขึ้นได้แบบมองจอดลูก เนาะ
นั่นแหละเห็นมองจอดรถแล้ว
เมื่อใจถึงขยับขยายออกไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกให้หลานได้มากราบคารวะหอปู่ที่ผาค้ามาขอพรจากองค์เพิ่นแล้วลูกเด้อ
ค่ะค่ะ
หลายพระองค์หลายพระนาง
ค่ะ
ปู่ชีผาค้าปู่ตา
ค่ะ
ปู่พุ่มปู่บุญคุ้มปู่นาคาเห็นไหมปู่นาคา
ค่ะ
น่ะพร้อมกับปู่พิฆเนศเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เชิมบารมีเชิมบารมีขึ้น ให้อีนางหลาได้ผ้าโมเหตุโมฉางแล้วลูกเด้อ
สา ธ
ทางไปเรื่อยๆคุณนางบอกอชาราเดี๋ยวนี้กำลังทาง
ุ
คือทาง กำแพงวัดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ท้าว่าแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณกำลังดำเนินงานกำลังจะถึงเพราะประตูโค้ง
ค่ะ ค่ะ สาธุขอบารมี
ประตูโค้งก็ใกล้ถึงแล้วแล้วนะ
ค่ะ
ช่างเฉยกับว่าถือนะเฮ็ดงานดีดีแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นจะสะอ่อนกันทั้งว่า
เนาะช่างเฉย
เป็นจะให้ตีคือหนังเลยลืม
ครับยิ้มจะไปให้อยู่ปู
โอ้ถือฝากไปให้ลูกหลังหวัง
ครับ
ให้ได้น้ำมูชาติโตนชาติแรกก็เลยเนาะตากแดดหลาย
ครับก็มี FC ครับมี FC อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ฝากมาให้ทีมงานสร้างเสริมครับ
มาว่ะ เห็นทางถือทำงานดี
ครับผม
ซื่อสัตย์และอดทนนะ
ค่ะ
ครับผม
ซื่อสัตย์และอดทน พอคนผู้จังคันหลักจังถึงจะเริ่มทำงานดี ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เกินไป พ่อก็พิจารณาแล้วถือว่าผ่านเนาะทางถือเนาะ
ผ่านแม่นบ่ปู
ผ่านค่ะตัวบ่ผ่านมาถือเลย
ครับ
กำลังถางชาราเช้าทิศเก้าต้น
เสา 19ต้นเนาะปูเนาะ
ฉันเก่าต้นแล้วน้องมาไปใส่ดอก
เพิ่มคือเราได้ยืนทิศเก้าแล้วนะ
ครับ
อืม
บางหันทิศหามาหน่อยโพดเอาทิศเก้า
ค่ะ
เอาให้สร้างเสือได้ฟ้อนจักเทื่อได้ปู
ทิศเก้าบอกช่างเถอะเลยว่าปูตาทางด่วน
ปูตาสังด่วนเนาะครับเนาะ
ทิศเก้าก็คือทิศเก้าว่าจังคือแล้ว
ครับผมครับผม
บ่ได้รอเลยกับไผเด้อยืนเด้อบอกเด้อ
<laughs> ครับผม
ทิศเก้าเด้อ
ครับ
ไปจังทางเอาไว้พ่อให้ลูกให้หลานเนาะลูกเนาะ
เพราะอีหลาก็เป็นนั่งล่ำเด้อสิเก่าคัก
มาร่ำให้พ่อบอก
อ๋อไอ้บ่อะไรย่านแล้วค่ะพ่อ
งวดถึงมาร่ำถึงไม่กล่องเงาอยู่เรื่องยืม
โอ้ยแหงมากตัวค่ะโอ้ยแหง
ครับ
เบาเรื่อง
เพราะว่าเรื่องเป็นตัง
นางร่ำความบาง ไม่ใช่เด็กน้อยเห็นบอกพอเห็นได้บอกเอาเด็กอ้อ
อ่อนครับ
อายุ15อัน90นั่งเบิ่งซะก่อน ยังไม่ถึงคิว 90
อ๋อ บ่เอาติค่ะรุ่นนี้
ผู้ใดเขี่ยวมาก็นั่งเบิ่งสักก้อนพอว่านั่น
รุ่นนี้เอาไว้ก่อนติค่ะ เอา 15มาติ
เอาไว้ข้างหลัง แต่ว่างวดนี้90บ่แน่นะ เนาะพอเบาเรื่องงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่นางรำ จิ้มริมบ่ยิ้ม น่ารักบ่
ครับ
เมื่อจะพูงามๆเห็นบ่
มีแต่ผู้งามๆครับ
ชงเฉิมเล็กหน่อยไปแบบนี้เอ
อยู่แถ้วท้ายก็งามเด้อล่ะปู่
ย อนาคตของชาติแถวหลังก็งามดู
อยู่ก็งาม
งามดูเนาะยืมเนาะ
ครับผม
เอาน้ำมาส่ง
ก็งาม มาเปิดจังค่ะ นั่นน่ะเพราะฉะนั้น
น้ำมาส่ง
เด็กน้อยก็หูจักเนาะ
ครับ
หูจักฟ้อนหูจักร่ำจังต่างตัวเป็นเด็กดีก็อย่างนั้นแหละ
น้ำมาส่ง
มักหม้องใดก็ปู่พิเศษเสียงฮ้องติ
เนาะ มักเสียงกรีด
เสียงกรี๊ด
ว่าทางว่า พ่อกระตกใจป้าไปนึกว่าไปว่าแต่เขามัวน้ำพอตัว
เออ
ว่าแต่ พ่อกำลังออกวี่ร่าอยู่เนาะ
ครับผม
มัวคักมัวแน่ยังว่า ชักอ่อนรู้เรื่อง
ครับ
มัวถือมาจังไรก็ถือเอาอีก
ครับผม
คือเอาง่ามง่ามง่ามนั่นคือ
เอาแค่
เด็กเล็กเล็กหน่อยให้เขามีอาชีพมาลูกเนาะ
ครับผม
มาละ คือว่าเด็กหน่อยมีความคิดมีปัญญาเนาะ
เอาให้ลูกหลานแข็งแข็งเจียนแข็งแข็งเด้อปู่เด้อค่อยจะม่วน
ตาแข่งปานนั้นแข่งไปได้ยืมชิบเก่าให้ถามเลย
19แขนเลยบ่ปู่
มันแข่งบ่
เก้าแขน
ครับผม
ชิบเก่ากับเก่าชิบนะมันแข่ง
19กับ 90
โอ้ยนางมาทันกันคักๆนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ชิบเก่ากับเก่าชิบแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่สาธุ
นะ พ่อคืออวยพ่อให้ลูกให้ร้าน
ครับผม
มือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
สาธุ
ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาเดินทางปลอดภัย
เต็มเป๋าไปเด้อปูเด้อเต็มเป๋า
สาธุ
ไร้กังวลเดินทางปลอดภัยฉันยาใจคนละ90เหมือนเดิม
สาธุสาธุปู่
แล้วลูกเด้อเจริญเจริญทุกความนะ เจริญลูกเจริญ
สาธุค่ะ
ค่ะเป็นบรรยากาศค่ะ วันที่7เนาะค่ะ ก็มี FC หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นโชคเพิ่นหมานค่ะเดินทางมาหาปู่เนาะค่ะ
ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจแอดยิมครับมื้อนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อตัวเลขมื้อนี้ครับสำหรับ
ค่ะทางช่องก็ขอบุญขอบคุณเนาะค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ
แนวทางนะครับเนาะแนวทางที่ FC จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานครับมื้อนี้ครับผมอยู่ตัวเลขรายวันครับรายวันของปู่ตาเฮานะครับเนาะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขของเช้าวันที่ 7เนาะค่ะค่ะพี่น้อง
ก็มีตัวเก่าตัวเดิมนะครับข้าวสวนเก่า
FC เฮาค่ะ
ครับข้าวสวนเก่าคือเก่านะครับเอาไปจัดไปหาครับทะเบียนรถแอดยิมก็อย่าลืมเด้อ เคลื่อนออกไปแตงโม
ยังค่ะเอาออกแล้วค่ะ ออกมันเป็น14อหยังประมาณนี้แหละค่ะบ่ได้ออก 106 แล้วก็เป็น 14คือเก่าแล้วค่ะก็ 41ได้ยิ้ม
โอ้ ออกแล้วนะครับเนาะแต่ว่าก็ตามอีกนะครับตามอีกนะครับเด้อ ครับผม ครับนี่ก็ เป็นตัวเลขมื้อนี้ครับที่ FC มาจากจังหวัดโคราชนะครับเนาะ FC มาจากจังหวัดโคราช
ค่ะก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เดินทางมาหาปู่ค่ะ มานำต้นกระพึกมาให้ปู่เนาะค่ะ จากทางไกลค่ะกับ เป็นลานจอดรถปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็ขอบุญขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะทางช่องแตงโม FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะยังบ่ได้บูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะก็ยังเหลืออยู่ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่อยากบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะก็ยังมีพร้อมถุงเนาะค่ะมีถุงให้พร้อมค่ะ สำหรับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ มีถุงให้พร้อมนะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ FC เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นเดินทางมาหาปู่เนาะค่ะ FC ท่านใดสนใจอยากบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ เบอร์โทรก็0992040948เด้อค่ะ หรือ FC ท่านใดที่โทรมาช่วงนี้ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องก็ทำการไลฟ์สดอยู่ค่ะ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะที่บูชาช่วงนี้จะได้ถุงพร้อมเนาะค่ะ ถุงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณรุ่น90เนาะค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขมือนี้เนาะค่ะก็เป็นตัวเลขของปู่ตาที่ปู่สัญญาใจว่า90ค่ะ ผู้ใดลืมสัญญาใจ90เด้อค่ะพี่น้อง FC แล้วก็เพิ่มเสาศาลาเป็นเสา19ต้นค่ะเสา19ต้นเนาะค่ะ สำหรับมือนี้เนาะค่ะผู้ใดจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภรายวันเนาะค่ะ ก็คือแม่ครูเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถน้องหญิงเนาะค่ะรถน้องหญิงก็คือ6241นะคะ6241เนาะ FC ท่านใดค่ะที่ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ลองเสี่ยงทะเบียนรถของน้องหญิงเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูฝันเกี่ยวกับรถน้องหญิงค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานค่ะ6241เนาะค่ะทะเบียนรถน้องหญิงเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นทะเบียนรถของน้องหญิงเนาะสำหรับอาหารรายวันเฮาค่ะ ค่ะ FC ท่านใดที่จะเดินทางมาหาปู่เนาะค่ะวันพระวันศีลเนาะค่ะ แม่ครูหยุดเนาะค่ะวันพระวันศีลค่ะ แล้วก็วันปกติก็คือตั้งแต่เช้าประมาณ2 โมงเช้าถึงเที่ยงเนาะค่ะ ค่ะแจ้งมาเพื่อทราบท่านใดที่มาหาปู่เนาะก็รบกวนโทรติดต่อทางช่องก่อนค่ะเพื่อจะมาบ่เสียเวลา ค่ะ
มาสองใบสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสองใบเอาให้ปูเบิ่งปูบอกว่าก็ซื้อคือโตคือแล้วนะครับโตเพิ่นซื้อนะครับนอกจาก90กับ70นะครับเป็นหนึ่งมาก90กับ70นะครับนอกโตที่คุณแม่เป็นหนึ่งมากปูคือว่า คือซื้อตัวคือแก้วเป็นว่าพี่น้องไปดูน้ำเด้อครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ครับ ครับบอกไปบอกมาปูกับกล่าวถึงสร้างเสยนะครับเนาะปูก็บอกว่าเป็นตาให้ทิพสร้างเสยครับ
โอ้ตัวใดละยิ้มกันนี่ยิ้ม
ครับให้ทิพสร้างเสยว่าเสา19ต้น
โอ้เสา 19
เสา 19ต้นนะครับเด้อครับงวดนี้ละสร้างเสยสิได้ฟ้อน
ค่ะ ค่ะ
ครับสิได้ฟ้อนได้หัวว่าซั่นปูว่าบอกให้ยิ้มครับเป็นตาให้ทิพสร้างเสยว่า แอดยิ้มก็เลยบอกว่าจัดให้สร้างเสยให้ได้ฟ้อนอ้อมเสาแน่นะครับปูก็เลยบอกว่า19ต้นว่าซั่นว่าเสา
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าปูกะทาง FC อยู่ต่างประเทศเพิ่นกะให้ทิปมาผ่านมาทางช่องแอดยิมเนาะครับเนาะจะไปให้ทีมงานสร้างเสยครับผมขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆนะครับเด้อที่ มองเห็นครับคุณค่าของทาง
ค่ะสำหรับคลิปนี้โชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ทีมงานครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ขอให้บารมีผู้ชีพขาวผู้ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาได้ครับเด้อครับสำหรับท่านที่ทำงานเดินทางเดินทำงานก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะสำหรับพ่อแม่